สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคน พบกับ Kru Elly กับวันพฤหัสบดีสีส้มนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน Kru Elly จะย้อนกลับไปอีกนะคะว่าเรามีเพลงอะไรนะ โรงเรียนของเรานะคะ มาร้องพร้อมกันเลยนะคะ Kru Elly คิดว่าเด็กๆร้องได้แล้วแน่ๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน เย้ ใครร้องได้บ้างคะ เก่งมากๆค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ อาทิตย์นี้นี้ทั้งอาทิตย์เลย เรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนของเรา เรารู้จักชื่อโรงเรียน รู้จักสีประจำโรงเรียน สัญลักษณ์โรงเรียนนะคะ แผนที่โรงเรียน ที่อยู่ของโรงเรียน แผนผังและข้อปฏิบัติในห้องเรียน เรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามารู้จักกับใครคะ คุณครูประจำชั้นและก็บุคลากรในโรงเรียนว่ามีใครบ้าง เด็กๆรู้จักไหมคะ นอกจาก Kru Elly แล้ว เด็กยังรู้จักใครบ้างอีกนะในโรงเรียนของเรา มาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ คนแรก จิง คนนี้นะคะ นี่ดูนะคะ เขาเรียกว่าครูใหญ่ ครูใหญ่ หรือผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ครูใหญ่เป็นครูจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะลูก วันนี้ที่ Kru Elly หยิบมาเป็นครูผู้หญิงนะคะ ครูใหญ่จะเป็นหัวหน้าคุณครู ควบคุมดูแล บุคลากรนะคะ คุณครูนะคะ ทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนเลย รวมทั้งเด็กๆด้วยนะคะ นี่คือครูใหญ่ ต่อมานะคะ ก็มีคุณครูผู้ชาย เห็นไหมคะ คุณครูผู้ชายโรงเรียนเราสอนอะไรบ้าง เห็นไหมก็มี teacher ใช่ไหมคะ มี teacher มี Master Bill ใช่ไหมคะ เป็นคุณครูผู้ชายในแผนกอนุบาลของเรา มี teacher ทอมมี่ มี teacher เวนใช่ไหมคะ ครูผู้ชาย ต่อมา มีคุณครูผู้หญิงเห็นไหมคะ คุณครูผู้หญิง อย่างเช่นครูประจำชั้น มีใครบ้างคะ ก็มี Kru Elly ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ มี Kru Elly นั่นเองนะคะ นี่คุณครูประจำชั้นนะคะ ต่อมามีใครอีกคะ มีครูอะไรอีก มีครูก้อย ครูนกใช่ไหมคะ ที่คอยดูแลเด็กๆใช่ไหมคะ ต่อมา ใครนะ ทำความสะอาดโรงเรียน ก็จะต้องมีแม่บ้าน เห็นไหมคะ แม่บ้าน คอยทำความสะอาดโรงเรียนของเรา ให้โรงเรียนของเราสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีคุณลุงพาโลง เห็นไหมคะ คุณลุงพาโลง ช่วยเก็บกวาดนะคะ โรงเรียนของเราให้สะอาดนั่นเอง แล้วก็มี ใครนะทำให้เรา มีอาหารกลางวันทาน แม่ครัวนั่นเองนะคะ แม่ครัว แล้วก็มีใครอีกนะ มีลุงยาม คอยดูแลรักษา นะคะ ดูแลสถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะคะ คือลุงยามคอยโบกรถให้เราด้วยนะคะ ที่ Kru Elly พูดเหล่านี้เป็นบุคลากรของโรงเรียนเลยนะคะ มีทั้งครูใหญ่ครูประจำชั้นครูผู้ช่วย มีภารโรง มีแม่บ้าน มีแม่ครัว มีลุงยามนะคะ เห็นไหมคะ มีเยอะแยะไปหมดเลยในโรงเรียนของเราบุคลากร โอเคค่ะ วันนี้เรามาทบทวนสระเอกันเหมือนเดิมนะคะ ทบทวน สระเอเหมือนเดิมนะคะ แพ พอเอ แพ มอเอ แม่ ไม่เอก แม่ ตอเอ งอ แตง มอโอ โม แตง โม กออากา ฟอเอ แฟ กา แฟ นะคะ มอแอ วอ แมว มอแอ วอ แมว กอแอ วอ แก้ว ไม่โท แก้ว ปอแอ ดอ แปด นะคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์บ่อยๆนะคะลูก แล้วท่องจำไว้นะคะ Kru Elly จะเริ่มจาก ฝากงานนะคะ หนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบเอ็ด เป็นตัวเลขนะคะ บวกเลขนะคะ แนวตั้งนะคะ สองหลักหลักหน่วยและก็หลักสิบ หลักหน่วยอยู่ข้างหลัง หลักสิบอยู่ข้างหน้า บวกข้างหลังก่อนนะคะลูก ถึงค่อยมาบวกข้างหน้านะคะ นี่คือการบวกเลข ต่อไปฝากงานอีกหน้าหนึ่ง หน้า ยี่สิบสอง นะคะ ตรงนี้ค่ะ การเดินทางนะคะ ระยะทางนะคะ ระยะทางการเดินทางให้เด็กๆนะคะ ดูตัวอย่าง ตัวอย่างเขาจะอยู่ข้างบนแบบนี้ ให้เด็กๆขีดเลยนะคะ ว่าการเดินทางอ่ะ เดิน เดินทางไปกี่จุดนะคะ ฝากไว้สองหน้า นะคะ แล้วก็ มีงานอีกเล่มหนึ่ง แบบฝึกหัดภาษาไทย นะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด อย่าลืมเขียนวันที่นะคะ วันอะไรคะ พฤหัสบดีที่เท่าไหร่คะ ที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดูกัน เขียนเป็นคำให้ถูกต้อง นะคะ สระอูมีตัวสะกด นะคะ คำอ่านและคำเขียนจะไม่เหมือนกันนะคะ ขออูดอขูดนะคะ เอาขอไข่มาสระอู อยู่ข้างล่างขอไข่ ตัวสะกดคือดอเด็ก ด้านหลังคือตัวสะกดนะคะ ด้านหลังคือตัวสะกด แล้วสอง นะคะ นำคำในวงเล็บ ไปเติมให้มีความหมายที่สมบูรณ์นะคะ เติมคำให้ถูกต้องนะคะ ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ นะคะ ช่วยน้องด้วยนะคะ Kru Elly ฝากการบ้านนะคะลูก หน้า ยี่สิบแปด นะคะ เขียนหน้า ยี่สิบเก้า ฝึกอ่านนะคะ สำหรับวันนี้ Kru Elly ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย